ครับก็สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับหรือว่าบอกว่าจุดรับเงินแต่ละจุดเนี่ยที่เราสามารถหาเงิน M ได้เนี่ยมีตรงไหนกันบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ จุดแรกเลยนะครับที่เราสามารถนะครับรับเงินได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรางวัลประจำวันนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำนะครับ เราก็จะได้วันละ สามเอ็ม นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราสมมุติว่าเราทำภารกิจ สี่ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย สามารถมารับตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นเงิน M นะครับ สามเอ็ม สามร้อย Star Pass สามร้อย แล้วก็ EXP แล้วก็ XP เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถทำได้ทุกวันนะครับ แล้วก็มารับได้ทุกวันเลยนะครับ วันละ สามเอ็ม นะครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณ ร้อยเอ็ม ประมาณนี้ประมาณ เก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินที่เราสามารถหาได้ละกันนะครับ แล้วก็จุดที่สองนะครับ จุดที่ สอง ก็คือตรงนี้นะครับ เรื่องของ Star Pass Star Pass เนี่ยมันอาอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เห็นไหมเวลประมาณ หกสิบ เนาะเห็นไหม Pass เนี่ยมันเวลหกสิบ ใช่ไหมครับ คือมันจะได้เงินหรือว่าเหรียญเนี่ยได้ไม่เยอะมากนะ ประมาณแบบหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ยังเป็นจุดที่หาเงินได้เช่นกันนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็จุดที่สามนะครับ จุดที่สามเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของตั๋ว draft และทีเนี้ย ตัวนี้เนี่ยผมเคยได้ใน ไอ ดี หลักนะครับ ผมเคยเปิดได้ตัวที่ขายได้นะ ผมเปิดได้เดอร์เขานะครับ ก็คือมันจะอยู่ใน Full B นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเปิดได้ตัวนี้เนี่ยแล้วผมก็ไปขาย ตอนนั้นขายได้ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อยเอ็ม นะครับ ตอนนี้นะปัจจุบันของเดอะเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับสักครู่นะครับ ซี เอ็ม เนาะเดอะเขานะ ก็นี่เลยนะครับ ผมเปิดได้ตอนนั้นเนี่ยดีนะที่ขายออกทันนะตอนนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนั้นคนเทขายไม่ดีมากก็ถือว่าบาทเนี่ยมันน้อยมากจริง ๆนะครับ ถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์การออกนั่นเองนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยคือมันน้อยมากนะครับ นักเตะซื้อขายได้เนี่ยได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองทุกคนคือผมดวงดีดวงดี แล้วก็ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยผมเปิดได้ Pool B นะครับ ซึ่งโอกาสออกเนี่ยก็คือ หกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับใน Pool B เนาะก็ถือว่า เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เปิดแล้วได้นะครับ ตรงนี้ก็ถ้าหากว่าใครเปิดได้ตัวขายได้นะครับ ก็สามารถมาบอกกันได้นะครับ ว่าเอ้ยเปิดได้ตัวนี้นะครับ ขายไปราคาเท่าไหร่ตีเม็ดเล่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ ก็ข้อที่สามเนี่ยมันเป็นเรื่องของดวงแล้วก็โชคชะตาของแต่ละคนเลยนะครับ อันนี้ก็ขอให้เฮงๆนะครับรวยๆกับการเปิดแล้วก็ได้ขายตัวขายได้นะครับ ข้อสี่นะครับ ข้อสี่เนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการแลกนะครับ ตรงนี้ แลกเหรียญนะครับ ซึ่ง rate ต่างๆ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ใครที่ อยากดูเรื่องของรายละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ จบคลิปนี้ เดี๋ยวผมขึ้นให้เลยก็สามารถกดดูต่อได้นะครับ ก็ผมคำนวณไว้ให้หมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ โอ วี อาร์ นะครับ แปดสิบหก จนถึง แปดสิบเจ็ด นะ ไล่มาจนถึง over เก้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีบาง over ที่ผมไม่ได้คำนวณให้นะ เพราะว่าตลาดเนี่ยมันพังอยู่นะครับ ตอนนี้เนาะ ก็เลยแนะนำแค่บาง over เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าใครนะครับอยากดูก็สามารถกดดูได้นะครับ จบคลิปนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ ก็มันจะเป็นเรื่องของการซื้อนักเตะแบบถูกกว่า แล้วก็เอามาแลกนั่นเองครับ สมมุติว่าเราเนี่ยจะซื้อ over แปดสิบหก เนาะ ทีเนี้ย แปดสิบหก เนี่ยมันสามารถแลกได้ สี่แสนห้าหมื่น coin นะครับ เราก็ซื้อสักประมาณ สี่แสน นะครับ หรือว่าถ้าใครแบบอุ้ยซื้อ สี่แสน ไม่ออกเลย ซื้อ สี่แสนสอง นะครับ เอามาแลกตรงนี้มันจะได้ส่วนต่างประมาณ สามหมื่น ถ้าเราซื้อ สี่แสนสอง ใช่ไหม มันจะได้ส่วนต่างประมาณ สามหมื่น นะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่แบบขยันหรือว่าพอมีเวลาแบบ อ่า มีเวลาแบบเข้ามาซื้อสักชั่วโมงละรอบ ชั่วโมงละรอบก็ได้นะครับ ไม่ต้องแบบอะไรเยอะมากมายนะครับ เข้ามาดักไว้ เข้ามาดักทิ้งไว้ แล้วตอนเย็นก็ค่อยแลกอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าหากว่า เอ้ย ถ้าใครแบบไม่มีเวลาจริงๆ โอเค อันนี้ก็ไม่เป็นไร ข้ามไปได้เลยนะครับ วิธีนี้ อันนี้ไม่ว่ากัน แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่สี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่ห้ากันดีกว่านะครับ วิธีที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตีกำไรแล้วล่ะนะครับ โดยการตีกำไรเนี่ยเราต้องใช้แต้มตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าแต้มเพิ่มแรงนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับ มันเป็นจุดที่เกมเนี้ยโคตรสำคัญเลยนะครับ กับสิ่งนี้นะครับ ใครที่มีเยอะมากๆแบบ ห้าหกพัน เจ็ดแปดพัน หรือหมื่นหนึ่ง ใครมีเยอะสามารถตีทำกำไรได้แบบ แบบครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่ห้าร้อย เอ็ม เลยนะครับ ถือว่าเป็นอ่า เป็นวิธีการหาเงินที่ได้ค่อนข้างชัวร์มากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ในตลาดเนี่ยผมแนะนำว่าให้ดูนะครับ ไล่ทีละตัวเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ก็ได้นะครับว่าเอ้ย เราเนี่ยพอตีตัวไหนได้บ้าง ผมแนะนำว่าให้เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ เราก็กดเข้าไปดูเลยนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครที่มีงบเยอะหน่อยนะครับ ก็ไปตีตัวที่แบบหลักพัน เอ็ม นะครับ เนี่ย สมมติตีเอ็มบัปเป้ใช่ไหม แต่เอ็มบัปเป้ตอนนี้ถ้าซื้อมาแล้วมาตีมันจะได้กำไรน้อยนิดมากๆนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยแนะนำนะครับ เนี่ย อุ้ย คนขายเยอะเลยและได้ราคาดี มาดูเม็ดส้มดิ เห็นไหม คือมันไม่มีคนซื้อเลยแบบนี้ คือไม่ ไม่แนะนำให้ตีนะครับ ไม่ ไม่แนะนำเลยนะครับ ต้องรอให้แบบว่ามันเป็นสีแดง หรือมีคนมาแบบมาซื้อบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันฟ้าทั้งตลาดครับ ก็เลยแบบไม่แนะนำนะครับ ถ้าเอาชัวร์ๆก็ลองดูเนี่ย พวกตำแหน่งนี้นะครับ แอล บี อาร์ บี จี เค สามตำแหน่งนี้นะครับ ก็ลองดูได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันก็จะถ้าเป็นพวก แอล บี อาร์ บี จี เค เนี่ย ราคามันจะได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่านักเตะมันค่อนข้างแพงนะครับ ดูเด็กเดี๋ยวผมดูเด็กให้เห็นไหม ดูเด็กเนี่ยซื้อพันหก รู้แต่ว่าไม่ได้วะนะครับ จริงๆนะทุกคน คือแต่ก่อนมันง่ายนะครับ แต่ทุกวันนี้มันค่อนข้างยากแหละ เหมือนราคามันมั่วสเปะสปะไปหมดนะครับ เดี๋ยวนะผมพยายามหาให้อยู่นะทุกคน อืม ไม่ได้ราคาไม่ดีเลย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราสามารถขายแบบแพงสุดได้เลยนะครับ ขาย สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าซื้อก็ต้องซื้อเนี่ยพวกเม็ดเขียวกับเม็ดฟ้านะครับ แต่อยู่ที่ว่าจะมีคนขายให้หรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราดักไว้ก็ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยถ้าซื้อก็ซื้อสองเม็ดนี้นะครับ เนี่ยเอาเม็ดเขียวก็ได้นะครับ สามพันสามร้อย ก็ได้นะครับ เอามาขาย สี่พัน กว่า มันก็จะตกกำไรอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็สามารถทำได้ตลอดนะครับ เนี่ยพวกถ้าเป็นพวกนักเตะเมตาอย่างเงี้ย มันก็จะทำได้ตลอดนะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าราคาเป็นยังไงนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าซื้อก็ซื้อเม็ดเขียว แต่ว่าเอามาขายอันเนี้ยมันได้กำไรแบบ สามสี่ร้อย สามร้อยเงี้ยไม่เอานะครับ เอามาสักสี่ห้าร้อยกำลังดีนะครับ นักเตะตอนนี้ราคาขึ้นนะทุกคน แล้วก็ราคาค่อนข้างมั่วนะนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องอาศัยความขยันในการหานักเตะมาตีนั่นเองนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังหาไม่เจอเลยนะครับ เอาตรงจากใจเลยนะครับ คือมันหาค่อนข้างยากนะครับ ก็อันนี้จะเป็นวิธีที่ห้านั่นเองนะครับ ส่วนวิธีที่หกเนี่ยเป็นวิธีที่ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเลยนะครับ แต่เมื่อในเกมนี้นะครับมันมีคนแบบทำอยู่นะครับ ผมก็อยากจะแนะนำแต่ผมจะไม่ชี้ตัวนะครับว่า เอ้ย ลงทุนตัวไหนดีนะครับ ผมจะไม่บอกนะครับ เพราะผมไม่ใช่นักลงทุนนะครับ ก็เอาตามตรงเลยนะครับ ซื้อนักเตะมาเก็งกำไร สมมติผมยกตัวอย่าง อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ สมมติโอเค เราไม่รู้แหละอ่ะสมมติผมยกตัวอย่างเป็นนิโควิลเลียมแล้วกัน สมมตินะ เนี่ยเราซื้อเม็ดเทามา สมมติซื้อมา สี่ร้อย ซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับ เราก็หวังว่าตัวเนี้ยมันจะขึ้นไปสักอ่าประมาณ สองร้อย เอ็ม นะครับ หักลบภาษีแล้วมันจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เราจะได้ส่วนต่าง สามสิบ เอ็ม ต่อหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเพื่อความเข้าใจนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแบบแทบจะไม่อยากแนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงสูงมากๆ มันมีโอกาสเจ๊ง และมันก็มีโอกาสรวยในเวลาเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีทักษะในการมองตลาดออกมากแค่ไหน โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมเข็ดแล้วนะครับ กับการซื้อนักเตะมาเก็งกำไร คือผมแทบจะแบบขอลานะครับ ขอบายเลยนะครับ กับวิธีนี้ ซึ่งแบบถ้าเอาส่วนตัวเลยผมไม่ค่อยแนะนำหรอกนะครับ แต่นั่นแหละทุกคน ถ้าอยากรวยก็ต้องเสี่ยงใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็ต้องรับความเสี่ยงที่เรา ทำกับมันนะครับ สมมติโอเคเราตั้งใจแล้วเรามีเงินประมาณสัก สามพัน เอ็ม เราไปซื้อมาเลย วัดกับแม่งเนี่ยลองดู ถ้าขาดทุนเราก็ต้องรับในจุดนั้นให้ได้นะครับ อันนี้คือจุด จุดเหล็กเลยอ่ะคือแบบกฎเหล็กเลยของการลงทุนนั่นเอง คือถ้ามันคือมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว ถ้าเราแบบเทคความเสี่ยงได้ทุกอย่างจบ สมมติเรามีอยู่ สองหมื่น เอ็ม เรามีอยู่ หมื่น เอ็ม อะไรประมาณนี้ เราลงทุนสัก ห้าพัน เหลืออีกสัก ห้าพัน ก็ลองดูไม่เสียหาย ยอม ห้าพัน เนี่ย ยอม ห้าพัน เอ็ม นี้ขาดทุนได้ไม่เป็นไร เหลืออีก ห้าพัน เอ็ม ก็เก็บไว้ ถ้าเรามีเงิน M ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถลองดูได้นะครับ ไม่ผิดไม่ว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการลงทุนอะความเชื่อของแต่ละบุคคลเลยนะครับ ว่าจะมีแบบสายตาที่แบบว่องไวนะครับ ว่าเอ้ยมองแล้วตัวนี้แม่งเอาแน่เอาลองดูนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่หกนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ได้แบบซับซ้อนอะไรเยอะนะครับ มันอาศัยแบบประสบการณ์ต่างๆ ว่าเอ้ยซื้อนักเตะตัวนี้แล้วราคาจะขึ้นอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อเจ็ดนะครับ ส่วนข้อเจ็ดเนี่ย อ่ามันเป็นเรื่องของสายฟรีละกัน สายฟรีที่สามารถแบบว่าเพิ่งสร้างทีมนะครับ อยากหาเงิน M ได้นะครับ แนะนำให้เล่นโหมดนี้นะครับ กดเข้ามาที่เล่นนะครับ มันจะอยู่ในหน้าของบันทึกเหตุการณ์เห็นไหมนะครับ กดเข้าไปปึ้งเลยนี่ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบันทึกเหตุการณ์ของสลาตันนะครับ ถ้าเราเล่นไปเนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้า ห้า วี เห็นไหมมันมันจะมีห้าระดับนะครับ บทหนึ่งบทสองบทสามบทสี่บทห้าแต่ละด่านนะครับ เราก็จะได้เงิน M เห็นไหม สามแสนนะครับ เนี่ยเห็นไหมสามแสนอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเล่นบทหนึ่งตั้งแต่อันแรกนะครับ จนถึงสุดท้ายเลยนะครับ สมมติเล่นเล่นมาแล้วโอเค จนถึงสุดท้ายปุ๊บ มันจะเป็นสีแดงเป็นลูกบอลสีแดงๆเลยนะครับ มันจะได้เพิ่มมั้ง ผมคิดว่ามันน่าจะได้เพิ่มจากตรงเนี้ย จาก สามแสนมันอาจจะกลายเป็น ห้าแสนอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่เจ็ดนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นตรงนี้นะครับของเดวิดเบคแฮมนะครับ ก็ระยะเวลาเนี่ยอีกโอ้ยปีนึงอะทุกคน คือมันอยู่ยาวมากนะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับซาลาตันเลยนะครับ ถ้าเราเล่นครบแล้วรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็ได้เงินเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเล่นนะ ถ้าเราเล่นครบรอบหนึ่งตั้งแต่ต้นยันจบของบทที่หนึ่งนะครับ เล่นมาถึงตรงนี้ปุ๊บ นี่ เราก็จะได้เป็นสัญลักษณ์สีแดงเหมือนกันนะครับ มันเป็นเหมือนอีกระดับหนึ่งเหมือนระดับตำนานพูดง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเยอะนะครับ จุดหาเงินเนี่ยมันก็ประมาณนี้จริงๆนะ ผมก็หามาให้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครนะครับ ผมคิดว่าวิธีที่แบบเอาชัวร์ๆนะครับ เอาแบบได้แน่ๆนะครับ ผมแนะนำเป็นวิธีเรื่องของการตีทำกำไรแล้วกัน แล้วถามว่าไอ้แต้มอันเนี้ยหาจากไหนเนี่ยไอ้แต้มที่ผมบอกว่าอันเนี้ยสำคัญมากเนี่ย ถ้า ใครนะครับดองแต้มไว้นะครับ ดองแต้มหรือว่าดองตั๋วไว้เนี่ย ตั๋วจากที่มันแจกทุกๆวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ มันจะแจกสองวันนี้นะครับ วันพฤหัสกับวันอาทิตย์ มันจะเป็นตั๋วค่ายเฟ้นหานะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเราเล่นได้หรือเล่นไหวเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราไปเล่นเถอะนี่นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมแต้มเพิ่มแรง คือมันแจก ถ้าเราเล่นเนี่ย สมมุติเราดองมาแล้ว แม่งมีอยู่สิบตั๋วอย่างเงี้ย มันก็ให้เราเล่นสิบวัน วันวันละรอบนะครับ วันละสองร้อยแต้มอ่ะ ทุกคนคิดว่าเยอะไหมสิบวันก็ สองพันอ่ะ ตัวหนึ่งตีทำกำไรมันใช้ประมาณ สองพันหนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาแต้มเพิ่มแรงมันหาได้จากตรงนี้แหละครับ ถ้าเป็นสายฟรีนะ ก็คือเดือนหนึ่งมันจะได้ประมาณ แปด รอบหรือ แปด ตั๋วเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเพิ่มมานะครับ เดือนหนึ่งได้แค่ แปด ตั๋วจริง ๆ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวหลักหรือตัวรองเนี่ย ตัวหลักผมมีประมาณ ยี่สิบ กว่า ส่วนตัวรองเนี่ย ผมมีประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ ซึ่งผมแทบจะไม่ได้เล่นเลย เพราะว่าผมเล่นหลาย ไอ ดี ไง แล้วมันก็แบบ เอาตรงนะทุกคนเล่นไม่ไหวนะครับ มันมันเยอะเกินไปนะครับ แต่ก็ เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งผมขยันเดี๋ยวผมก็อาจจะเล่น นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนกับการหาเงินกับเกม FC Mobile นะครับ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ